สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งรายการสบพบสมาชิกคริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM11 นะคะ วันนี้อยากจะนำภาษาคริสเตียนอยู่สองคำมาอธิบายแล้วก็มาเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้ คิดและก็ถามกับตัวเราเองด้วย แล้วก็เข้าใจถึง คำสองคำนี้ว่าเป็นคำที่สำคัญมากในพระคัมภีร์ ตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมจนถึงพระคัมภีร์ใหม่เลยจะใช้สองคำนี้ตลอดเรื่อยมา และเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงเรียกร้องให้ชนชาติอิสราเอลนะคะ มีสองอย่างนี้ก็คือการนมัสการและการกลับใจใหม่หรือการกลับใจใหม่และการนมัสการ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงนำสองคำนี้มาเพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่ามีความเขาเรียกเป็น ดูโอละกันนะคะเป็นคู่กันอย่างไรนะคะถ้าพูดถึงคำว่ากลับใจใหม่นะคะคนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าโอ้ คนที่เคยหลงทางทำผิด นะคะแล้วเขาก็กลับใจใหม่ก็คือเขา เลิกทำสิ่งไม่ดีละเลิกทำบาป นะคะมันเพียงแค่นั้นหรือนะคะแต่สำหรับความหมายของการกลับใจใหม่ที่พระเจ้าทรงเรียกร้องให้ชนชาติอิสราเอลนั้น ต้องกลับใจใหม่และหันกลับมาหาพระเจ้านะคะมาถึงยุคของ พระคัมภีร์ใหม่สำหรับเราซึ่งเป็นคริสเตียนที่เดินในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็ถูกเรียกร้องให้กลับใจใหม่ด้วยเช่นกันจากพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าการกลับใจใหม่นั้นมีความหมายมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ การกลับใจใหม่ในรากศัพท์ภาษากรีก ใช้คำว่า repentance นะคะหรือ มีความหมายว่าการหันหลังกลับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นั่นคือตรงกันข้ามหันหลังให้กับความบาปหันหลังให้กับ สิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะคะที่เราทำอยู่เนี่ยหยุดเลยหยุดด้วยการหันหลังกลับนะคะหันหลังให้กับสิ่งนั้นแล้วก็หันกลับมา กลับมาที่ไหนคะหันกลับมาที่พระเจ้าไม่ใช่แค่หยุดทำบาปนะคะแต่หันมาหาพระเจ้านี่คือความหมายที่พระเจ้าทรงส่งผู้เผยชนะหรือทรงให้การสำแดงเปิดเผยต่างๆแก่ชนชาติอิสราเอลแม้กระทั่งคนของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยุคพระคุณนี้นะคะให้กลับใจใหม่เพื่อหัน หลังให้กับความบาปและหันมาหาพระเจ้า นะคะ นี่ก็คือความหมายของการกลับใจใหม่ไม่ใช่แค่หยุดทำชั่วหยุดทำบาปบาปแปลว่าอะไรคะบาปสำหรับ พระคัมภีร์นะคะแปลว่า miss the mark นะหรือพลาดไปจากเป้าหมาย เป้าหมายคืออะไรคะคือน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะ และให้เราตั้งคำถามตัวเราว่าเราเราหยุดทำบาปเราหันหลังให้กับความบาปเราตั้งใจจะเป็นคนดีเราหันเราเลิกทำบาปแล้วเรากลับใจใหม่แล้วแค่นั้นหรือนะคะ แค่นั้น เท่านั้นหรือ อยากให้เราได้ตั้งคำถามนะคะ กับการที่ข้าพเจ้าได้พูดในตอนแรกแล้วว่าต้องหันกลับมาหาพระเจ้านั่นคือสเต็ป หลังจากเราหยุดนะคะทำบาปเราหันมาหาพระเจ้าเพื่ออะไรให้เราตั้งคำถามนะคะกับตัวเราเองเพื่ออะไรเราหันกลับมาหาพระเจ้าเพื่ออะไรนะคะจึงอยากจะอ่านจากพระธรรมในหนังสือโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสองให้พี่น้องได้อ่านไปด้วยกันเนี่ยข้าพเจ้านะคะแต่พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านข้อสองนะคะ อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ค่ะพระคัมภีร์โรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสองนี้นะคะถ้าเรา ดูจากเป้าหมายของผู้ที่เขียนหนังสือโรมนะคะเราเข้าใจว่าเป็นอาจารย์เปาโลนะคะเพราะขึ้นต้นจดหมายนี้คือได้บอกว่าเปาโลเป็นผู้เขียนนะคะ ได้วิงวอนคริสเตียนนะคะไม่ว่าจะเป็น คริสเตียนยิวหรือคริสเตียนต่างชาตินะคะทั้งหมดเนี่ย ก็ให้ มุ่งเป้าหมายที่จะ ไปสู่การนมัสการพระเจ้านะคะด้วยจิตวิญญาณ นะด้วยวิญญาณจิตและอาจารย์เปาโลก็ได้เน้นในข้อหนึ่งที่ว่าให้ถวายตัวของผู้ที่เดินอยู่ในทางของพระเยซูนะคะ นั่นก็คือ เพื่อที่เขาจะ มีชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ นะคะนั่นคือสิ่งที่ เป็นเป้าหมายและในข้อสองก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นะคะ จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ จะเรียกว่าเป็นผลจากการกลับใจใหม่ นะคะและหันมา หาพระเจ้ามีเป้าหมายของการที่จะถวายตัวเองนะคะเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตบริสุทธิ์นะคะเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะแล้วยังพระคัมภีร์ยังบอกว่าเมื่อเรานะคะหยุดทำบาปหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีนะแน่นอนว่าคนรอบข้างเมื่อเห็นเราหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะอุปนิสัยของเราเปลี่ยนคนก็ชอบใจนะคะแต่เราไม่ได้หยุดเพื่อให้คนชอบใจพอใจเท่านั้นแต่เป้าหมายคือเราหยุดเพื่อให้พระเจ้าชอบพระทัย และก็การดำเนินชีวิตอย่างนี้นะคะเราเป็นกระบวนการของการนมัสการ จะเห็นว่า นะคะ เส้นทางแห่งการนมัสการพระเจ้านั้นนะคะเริ่มต้นจากการกลับใจใหม่ หยุดแล้วก็หัน ไปสู่การที่จะแสวงหาและพบกับพระเจ้าถวายตัวเองนะคะ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสเอาไว้ถึงเรื่องการนมัสการนะคะในหนังสือยอห์นบทที่สี่ได้กล่าวอย่างนี้ในข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะคะ แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ข้อยี่สิบสี่ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ค่ะ พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้เราเห็นว่านะคะความจริงแล้วในบริบทพระเยซูทรงตรัสกับหญิงชาวสมาเรียที่พูดถึงการนมัสการที่ยึดติดอยู่กับสถานที่และคนยิวก็รังเกียจชาวสมาเรียเพราะฉะนั้นชาวสมาเรียไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไป เยรูซาเล็มและเข้าไปถึงพระวิหารของพระเจ้านะคะที่คนยิวนมัสการ ใช้ในการนมัสการพระเจ้าและถือว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นั่น ชาวสมาเรียก็เป็นลูกหลานของคนอิสราเอลในรุ่นโบราณที่หลงไปกับรูปเคารพนะคะพอมาในยุคของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ก็เขาก็ห่างไกลจากการนมัสการที่ถูกต้อง แต่บรรพบุรุษของเขาถูกสั่งสอนแล้วก็ยังคงมีคนที่แสวงหาอยากจะนมัสการพระเจ้าเมื่อเขาไม่สามารถเขาถูก รังเกียจจาก คนยิวนะคะไม่ให้แม้คนยิวก็ไม่ยอมใกล้ชิดเขาเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์จะไปใกล้ชิดคนยิวโดยเฉพาะในสถานที่ที่เขาถือว่า บริสุทธิ์และสำหรับคนที่จะนมัสการพระเจ้านั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพนะคะเพราะฉะนั้นลูกหลานของชาวสมาเรียเนี่ย ก็เลยมีอีกภูเขาหนึ่งก็เรียกภูเขาเกรซิมนะคะเป็นภูเขาที่เขาจะนมัสการพระเจ้าแต่ที่นั่นนะเพราะฉะนั้นในบทสนทนาระหว่างหญิงสมาเรียกับพระเยซูคริสต์เจ้าที่บ่อน้ำขณะที่พระองค์เดินผ่านเดินทางผ่าน หมู่บ้านของชาวสมาเรียนะคะ หญิงชาวสมาเรียคนนี้ก็แปลกใจไอ้คนยิวอย่างพระเยซูทำไมถึงเดินทางผ่านเพราะคนยิวนั้นนะคะยอมจะเดินอ้อมไม่ยอมที่จะเดินทางผ่าน เมืองหรือหมู่บ้านของชาวสมาเรียเพราะเขาถือว่าเป็นพวกที่ เปรียบเทียบดังสุนัขเลยนะคะก็ถือว่าถ้าผ่านเข้าไปแล้วตัวเอง จะเป็นมลทินนะคะแต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้ไม่ได้ คิดอย่างนั้นพระองค์มาเพื่อเปลี่ยนแปลงท่าทีและวิธีคิดใหม่ดังนั้นพระองค์ก็ไม่ได้เอาชาวสมาเรียมาเป็นเงื่อนไขของการที่จะ ไม่ต้องไม่เดินทางผ่านนะคะนั้นเมื่อเกิดการสนทนากันนะคะพระเยซูก็เลยตรัสในยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ให้กับหญิงสมาเรียฟังว่า วาระที่จะมาถึงนี้นะคะ จะไม่มีการนมัสการในยึดติดอยู่กับสถานที่แล้ว นะ เพราะว่าการนมัสการที่แท้จริงเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงไม่ใช่ ติดอยู่กับสถานที่และพระเจ้าทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ด้วย นะคะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระเมสสิยาเป็นพระคริสต์ที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้และพระองค์มาเพื่อที่จะเปิดตาใจคนอิสราเอลในยุคต่อมาให้รู้ว่าสถานที่มันมีวันล่มสลายอย่างที่เราได้เห็นในยุคของเราว่านะพระวิหารก็หายไปแล้วนะคะไม่มีแม้นคนยิวจะเชื่อว่าจะมีพระวิหารใหม่ที่จะสร้างด้วยมือของมนุษย์แต่พระเจ้าได้ให้คำพยากรณ์แล้วว่า จะถูกสร้างใหม่นะคะไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้นะคะการกลับใจใหม่คู่กับการนมัสการ เป็นดูโอกันอย่างไรนะคะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าเพราะว่าการกลับใจใหม่ทำให้เรานะคะหันกลับมาหาพระเจ้า และพระเจ้าทรงยอมรับนะคะ คนที่กลับใจใหม่ที่มาแสวงหาพระเจ้านั่นคือเขา นามพระเยซูเจ้าจึงเรียกว่าให้คนที่ติดตามพระองค์นั้นเอาชนะตัวเอง แบกกางเขนและตามพระองค์ไปเพราะพระเยซูเจ้าจะนำคนไปให้พบกับการ ที่พระเจ้าทรงแสวงหาคนเช่นนั้นให้พบกับการนมัสการที่แท้จริง นะคะเพราะฉะนั้นในการนมัสการที่พระเยซูเจ้าทรง ตรัสเอาไว้ในยอห์นนะคะ ก็มีประยุกต์เข้ามาในชีวิตของคริสเตียนในยุคของเราเนี่ยมีสองแบบข้าพเจ้าอยากจะ ให้เราได้เห็นว่าการนมัสการนะคะ พระเจ้ามีสองประเภท นั่นคือการนมัสการแนวกว้าง นะคลุมถึงทุกอิริยาบถในชีวิต นะก็เป็นการนมัสการทั้งสิ้น การนมัสการในแนวกว้าง ในในหนังสือโรมที่ได้อ่านไปนะก็คือการถวายตัวให้เป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์นะคะนั่นคือเราจะใส่ใจต่อตัวเรานะที่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะเป็นมลทินเป็นบาปนะคะที่ตรงกันข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ อันที่สองก็คือการทำความดีซึ่งในฮิบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสี่นะคะ ได้หนุนใจนะอย่างนี้ว่าและขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกัน และกันให้มีความรักและทำความดี นี่เป็นวงกว้างของการนมัสการเพราะฉะนั้นการทำความดีในทุกอิริยาบถของชีวิตคือการนมัสการแนวกว้างอันที่สามนะคะการนมัสการแนวกว้าง นะคะอยู่ในหนังสือเอเฟซัสนะคะบทที่หนึ่งข้อสามถึงหก เป็นลักษณะชีวิตของเรานะคะเอเฟซัสได้กล่าวอย่างนี้ว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ทรงประทานฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิ ในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อห้า นะพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยของพระองค์ และพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆในพระเยซูที่พระองค์ทรงรักนะคะเราจะเห็นว่าในเอเฟซัสบท ที่ สี่ข้อสามถึงหกนี้นะคะ ได้กล่าวถึงลักษณะชีวิตของคริสเตียน นะคะที่ เป็นการนมัสการแนวกว้าง ลักษณะชีวิตอย่างไรถ้าเราดูจากข้อสาม นะคะและข้อสี่ นั่นคือลักษณะชีวิตที่เรารู้ว่าเรา พระเจ้าทรงเลือกเรา เราถูกเลือกมา เพื่อให้เรา นะคะ ถูกกำหนดมาเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้า การลักษณะการนมัสการพระเจ้า ในแนวกว้างนะคะ นั่นคือการที่เราใส่ใจต่อลักษณะชีวิตของเรา นะว่าเรานั้นนะคะจะดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ถูกสร้างมาถูกกำหนดมาเพื่อเป็นผู้นมัสการพระเจ้า เพราะฉะนั้นผู้ที่นมัสการพระเจ้าแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ที่ จะเข้าใกล้พระเจ้าและให้พระเจ้าเข้าใกล้เรา นะคะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เราจะต้องใส่ใจ และเราต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเราเพื่อให้เราเป็นเช่นนั้น แต่ก็แต่ก่อนในอดีตชีวิตเราอาจจะเละเทะชีวิตเราอาจจะไม่ไหวเลยนะคะไม่สะอาดเลยแต่เมื่อเราตอบรับการทรงเรียกการทรงเลือกของพระเจ้าจะโดยทางที่มีคริสเตียนมาเป็นพยานและชวนเรามาโบสถ์และเราเปิดใจนะคะและเรารู้เลยว่าชีวิตเราเป็นคนบาปเราช่วยตัวเราเองไม่ได้เราเลิกเราหยุด เพื่อเราจะหันกลับมา หาพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าเพราะเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าแล้ว ว่าเราพระเจ้าทรงกำหนดเราไว้สร้างเราไว้เพื่อเป็นผู้นมัสการพระเจ้าและให้เราเป็นบุตรของพระเจ้าด้วย นะคะและเราต้องดำเนินชีวิตให้สมกับที่เป็นบุตรของพระเจ้านั่นก็คือ ให้พระเจ้าทรงพอพระทัยและเป็นไปอย่างที่พระเจ้าทรงตั้งเป้าไว้ในชีวิตของเราและทำให้สิ่งหนึ่งในข้อหกที่พูดถึงว่าเพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณ นะคะเพื่อให้เห็นว่าเรา เรามาถึงจุดนี้ได้โดยพระคุณของพระเจ้าล้วนๆนะคะแล้วก็เป็นพระคุณที่พระเจ้าให้กับเราฟรีๆไม่ใช่เพราะเราต้องพยายามที่จะต้องเอ่อ เป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการนมัสการพระเจ้าที่บอกว่าในแนวกว้างในข้อที่สองที่พูดถึงว่าคือการทำความดี นะคะความดีเป็นการนมัสการพระเจ้า นะคะแต่ความดีไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เรานั้นนะคะมาทำเอ่อเขาเรียกว่า ได้ได้ เข้าใกล้พระเจ้านะคะแต่เพราะเรากลับใจใหม่เราหันหลังละและเป็นวิถีชีวิตเรากำลังเข้าสู่เส้นทางวิถีชีวิตแห่งการ นมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความเป็นดูโอหรือคู่กันระหว่างการกลับใจใหม่กับการนมัสการนะคะขาดกันไม่ได้แล้วก็เป็นเป้าหมายที่พระเจ้าทรงเรียกร้องเราด้วยว่าเราจะเดินมุ่งหน้าทำบาปต่อไปเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะนมัสการพระเจ้าได้เพราะว่ามันคนละเส้นทางกัน พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนมัสการพระเจ้าอย่างที่พระเจ้าทรงกำหนดและอย่างที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราการนมัสการจะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะและเราเปลี่ยนแปลงก่อนนมัสการและยิ่งนมัสการเรายิ่งเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าเราหันต้องหันหลังให้กับความบาป นะคะแม้ว่านั่นคือเหตุผลด้วยว่า ทำไมจึงมีหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าเพราะว่าเราอ่อนแอเราอาจจะผิดพลาดบกพร่องและเผลอทำบาป นะคะหรือจะตั้งใจทำบาปแต่เรารู้ว่าโดยเนเจอร์โดยธรรมชาติของเราเราต้องหันกลับมาเพื่อที่เราจะมุ่งหน้าสู่การนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นการสารภาพบาปคือการที่เรา เป็นการที่เรานั้นจะสำรวจการกลับใจใหม่ของเราแล้วก็ให้พระเจ้าทรงยกโทษให้อภัยและชำระเราจากการอาธรรมเหล่านั้นและเรามีความมั่นใจว่าเราหันหลังให้กับความบาปเราหันหน้ามาหาพระเจ้าและเรานมัสการพระเจ้า นะคะนั่นถึงจะมาถึงจุดของการนมัสการแนวแคบนะคะประเภทที่สองการนมัสการแนวแคบคือการให้ นะ เวลาเจาะจงในการนมัสการพระเจ้าพี่น้องนะคะดูประโยคนี้ว่าการให้เวลาเจาะจงในการนมัสการคืออะไรคือเราจัดเวลานมัสการพระเจ้าส่วนตัว นะคะ โดย การร้องเพลงโดยการอธิษฐานโดยการสรรเสริญยกย่องและพูดถึงพระเจ้าให้เกียรติพระองค์นะคะนั่นคือการนมัสการพระเจ้าส่วนตัวและยิ่งนมัสการและ เรายิ่งใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่จิตใจของเรายกขึ้นนะสูง ขึ้นมากขึ้นใกล้ชิดพระเจ้ามากเท่าไหร่เราจะเห็นตัวเองและมันจะมีกระบวนการอยู่สารภาพบาปอยู่ในนั้นวนอยู่ในนั้นแหละเพราะเราจะยิ่งเห็นตัวเองนะในจุดที่เรายิ่งต้องหันหลังให้กับความบาปเราต้องเลิกนะคะเพราะฉะนั้นการนมัสการส่วนตัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็อยากให้เราได้เข้าใจที่ตรงนี้ว่า นั่นคือการที่เราจัดเวลาเป็นการนมัสการแนวแคบจัดเวลาเจาะจง จะเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวนะคะและเรารู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาการที่เราจะนมัสการพระเจ้าเข้าใกล้ชิดพระเจ้า นะคะทีนี้อันที่สองคือการนมัสการแนวแคบยังมีการนมัสการส่วนรวมเช่นมาที่คริสตจักรนะคะเรานมัสการร่วมกับพี่น้องนะคะแล้วทำให้เรานั้นยิ่งยกชูนะคะได้รับกำลังแล้วก็หนุนใจกันและกันนะคะเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะเราก็จะยิ่งเห็นการทรงสถิตของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสว่าสองสามคนอธิษฐานร่วมกันเห็นพ้องต้องกันนะคะนั่นแปลว่ามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะก็เลยอยากจะตีความตรงนี้ว่านั่นคือบรรยากาศของการนมัสการร่วมกัน นะคะและเป็นคริสตจักรเล็กๆนะคะปัจจุบันอาจจะมีคริสตจักรที่ใหญ่ขึ้นมารวมกันใน ตัวอาคารนะคะแต่ความเป็นคริสตจักรอยู่ที่ตัวบุคคล นะคะแล้วก็ให้เราได้เห็นว่าการนมัสการร่วมกันที่คริสตจักรเพลงอาจจะเป็นยาเป็นพาหนะนะคะเพลงอาจจะเป็นเครื่องมือที่จะพาเรานะคะที่จะโน้มนำจิตใจของเราเราร้องเพลงเดียวกันแต่จิตใจของเราแต่ละคนแตกต่างกัน นะในการที่เราบางคนก็แตะพระบัลลังก์ของพระเจ้าบางคนก็ยังเป็นเหมือนกับนะเครื่องยนต์ที่ต้องเผาหัวยังไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าเรานมัสการส่วนตัวที่บ้านนะคะนมัสการส่วนตัวที่ไหนก็ตาม เรามาเราก็จะจุดติดเร็วและเมื่อเราจุดติดเร็วนะคะเราก็จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะเหมือนที่เรานมัสการส่วนตัวและเมื่อเรามานมัสการรวมกันที่คริสตจักรนะคะเราก็จะเป็นเหมือนดุ้นฟืนที่มีความร้อนทำให้คนที่อยู่ข้างๆก็จุดติดได้เร็วด้วยหลายคนถึงบอกนมัสการคนเดียวไม่ไหวต้องมานมัสการที่โบสถ์ด้วยกันนะคะ ก็ได้ทั้งทั้งส่วนตัวเมื่อเรามานมัสการที่โบสถ์ก็จะนำกลับไปนมัสการส่วนตัวด้วยก็จะเป็นพระพรกับการนมัสการส่วนตัวแต่เมื่อเรานมัสการส่วนตัวดีๆเราก็จะมาเป็นพระพร ในการนมัสการ ที่คริสตจักรด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งสองสิ่งดีนะคะการกลับใจใหม่พี่น้องจะเห็นว่า อย่าให้มาถึงแค่เราหยุดทำบาปแต่ขอให้ไปให้ถึงการที่เราหันมาหาพระเจ้าและมุ่งที่จะมีชีวิต สู่เข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะคะวันนี้ก็ให้เราได้เข้าใจภาษาคริสเตียนสองคำนี้นะคะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง แสวงหาผู้ที่จะนมัสการพระองค์ขอให้เราทุกคนได้พบกับการแสวงหาของพระเจ้าและพระเจ้าได้พบกับการแสวงหาของเราด้วยให้เราพบกับพระเจ้าด้วยกันค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ